สวัสดีค่ะ ศรีประภาวรวุฒิ ณ อยุธยา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารคุณภาพโรงพยาบาลราษฎร์บูรณะนะคะ วันนี้โรงพยาบาลราษฎร์บูรณะจะมานำเสนอแนวคิดในการทำชีวิตอย่างไรให้มีความสุขนะคะ ความสุขเป็นคำที่มีความหมายหลากหลาย ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคน สำหรับบางคนแล้ว ความสุขอาจหมายถึงความสำเร็จในชีวิต หรือสำหรับบางคนอาจเป็นเพียงความพึงพอใจกับการได้จิบกาแฟอุ่นๆสักแก้ว ในวันที่อากาศเย็นสบาย ไม่มีความเร่งรีบ ความสุขเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา และต้องการที่จะมี การจะหาความสุขให้เข้ามาในชีวิต เป็นเรื่องที่ไม่ยาก ถ้าเปลี่ยนความคิดของตัวเอง บางทีเราก็อาจจะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีแบบเรียบง่าย เช่น การใช้ชีวิตที่ไม่ยุ่งยาก การใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญา รับรู้แก้ไขปัญหาได้ด้วยปัญญาของเรา การมีความคิดและการวางแผนที่ดี ชีวิตเราก็จะพบกับความสุขอย่างที่เราต้องการ การบริหารความสุขหรือระดับของความสุขแบ่งเป็น 4 ระดับ สุขกายสบายใจคืออันดับที่1นะคะ คือความสุขที่เกิดจากชีวิตประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ การได้ทานอาหารที่อร่อย ได้พักผ่อน ได้เดินเล่น ดูภาพยนตร์ ฟังดนตรี หรือการได้พูดคุยสนุกสนานกับเพื่อนๆ เปรียบเหมือนใบไม้ที่มีสีเขียว สวยงาม มองเห็นได้ชัดเจน แต่ว่าคงอยู่ไม่นานก็จะเปลี่ยนสี แล้วก็ร่วงหล่นลงมา เช่นเดียวกับความสุขกายสบายใจที่อยู่ได้ไม่นานค่ะ คุณจะต้องหมั่นเติมให้กับตัวเองทุกๆวันนะคะ ในเรื่องของความสุขกาย สุขใจ สบายกาย สบายใจ อันดับที่2 ความสุขในเรื่องของการพึงพอใจ คือความสุขอันเกิดจากการได้รับสิ่งที่ต้องการ ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้น ได้ซื้อบ้านใหม่ ได้มีคนรักที่ดูแลเอาใจใส่เป็นต้น เปรียบได้กับกิ่งไม้นะคะ ที่แข็งแรง อยู่ได้นานนะคะ แต่ว่าเมื่อเจอกับพายุลมแรง ก็อาจจะหักได้ ดังนั้นแม้เราได้รับสิ่งใดที่พึงพอใจแล้วก็ตาม ก็มีความเป็นไปได้ที่อาจจะสูญเสียไปในวันหนึ่ง สุขที่3 คือสุขอิ่มอกอิ่มใจ คือความสุขจากการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า มีความหมายต่อผู้อื่น สร้างประโยชน์สุขให้กับผู้คนในโลก ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชีวิตที่เกิดมา เปรียบเหมือนลำต้นของต้นไม้ใหญ่ค่ะ ซึ่งแข็งแรง ตั้งตรง ทนทานต่อลมพายุ เช่นเดียวกับที่ความอิ่มเอมใจในชีวิตจะคงอยู่ แม้จะเกษียณจากงานที่เคยทำ หรือแม้เวลาจะผ่านไปนานหลายปีแล้วก็ตาม แต่คุณค่าที่ได้ฝากไว้ให้กับสังคมจะยังคงอยู่ 4. สุขสันติ สุขสันติคือความสุขขั้นลึกซึ้งค่ะ คือความสุขในระดับจิตวิญญาณ เมื่อคนนั้นมองชีวิตด้วยความเข้าใจในสัจธรรม เข้าใจถึงความชั่วคราวของทุกสิ่ง จึงปล่อยวางทั้งสิ่งภายนอกและอารมณ์ ไม่ยึดมั่นถือมั่น จิตใจมีอิสระ มีความเบิกบานด้วยความรักความเมตตา เป็นธรรมชาติของจิตเดิมแท้ หรือพุทธภาวะในตน ซึ่งมีอยู่แล้วในทุกคนอย่างเท่าเทียม เปรียบได้กับรากของต้นไม้ที่หยั่งลึกลงไปในพื้นดิน เชื่อมโยงกับรากของต้นไม้ทั้งหมดในป่า เป็นหนึ่งเดียวกับโลกและสรรพสิ่ง แล้วจะทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ทางโรงพยาบาลราษฎร์บูรณะขอเสนอแนวความคิดในการสร้างความสุขโดย เริ่มจาก 1. เราจะต้องรักษาสุขภาพทางกายให้แข็งแรงค่ะ เพราะว่าถ้าสุขภาพเราดีก็ย่อมจะส่งผลให้มีจิตใจที่ร่าเริงและเข้มแข็ง การรับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ การพักผ่อนให้เพียงพอ การรักษาความสะอาดของร่างกาย ร่วมกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะ 2. มีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ โดยเราพยายามมองหาส่วนดีๆ ใช้ชีวิตด้วยพลังบวก เมื่อไหร่ที่เรามองหาความสุขเป็น เมื่อนั้นชีวิตเราก็จะมีความหมายมากขึ้น 3. ไม่ใส่ใจกับคำนินทาค่ะ เพราะโลกนี้ไม่มีใครไม่โดนนินทา ถ้าเราสนใจสิ่งเหล่านี้ การใช้ชีวิตอาจสะดุด เพราะคิดว่าทำไมเขาต้องทำแบบนั้น จากนั้นเราก็จะรู้สึกโกรธ และก็จะเสียใจ คำถามคือ แล้วเราจะรับมือหรืออยู่ร่วมกับคำนินทาเหล่านั้นได้อย่างไร อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมองเขาด้วยความเมตตาค่ะ รับรู้และเข้าใจว่าชีวิตเขาไม่มีความสุข เพราะคนเราโดยปกติ ถ้ามีความสุข เขาจะทำให้คนอื่นมีความสุข แต่ถ้าเขาไม่มีความสุข เขาก็จะไม่อยากให้คนอื่นมีความสุขด้วย เพราะฉะนั้นความเมตตามีคุณประโยชน์อย่างมากนะคะ อันดับ2สำหรับการจัดการในเรื่องของการนินทานะคะ เราจะต้องเพิ่มพลังบวกให้คนนินทาค่ะ โดยที่เราเนี่ยจะตอบสนองต่อคำนินทานั้นด้วยอารมณ์ ด้วยคำพูดหรือความรู้สึกที่เป็นบวก และพยายามก้าวข้ามอารมณ์ที่ขุ่นมัวนั้นไปให้ได้ อันดับ3 เราทำความเข้าใจตัวเองด้วย และทำความเข้าใจคนนินทาด้วย ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดี ซึ่งจะสามารถช่วยป้องกันพฤติกรรมที่เราไม่ควรกระทำต่อเขา และทำให้คนที่มองเราในภาพไม่ดี จะได้มีทัศนคติที่ดีในการมองเรา โดยไม่เข้าใจผิดจากความเป็นจริง และการทำเช่นนี้นะคะ จะเป็นจิตวิทยาในการสื่อสารกับคนที่คิดไม่ดีกับเราค่ะ และช่วยป้องกันพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ที่เขาอาจคิดทำกับเราในอนาคตก็ได้ อันดับ 4 เราต้องมองตัวเองนะคะ ในเรื่องของการที่เราโดนนินทา หมายถึงว่าให้หันกลับมามองเราค่ะ ว่าเรื่องที่เขานินทานั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ หรือตัวเราเองได้กระทำสิ่งใดที่ทำให้ผู้คนต้องนินทาหรือไม่ ในเมื่อทราบว่าข้อบกพร่องนั้นเกิดจากตัวเรา ก็ควรปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น เพื่อที่จะสามารถแย้งกับคำนินทาเหล่านั้นได้ และการค้นหาความสุขในข้อต่อไปนะคะ ก็คือการมีงานอดิเรกค่ะ มีการพักผ่อนหย่อนใจ ควรหาอะไรที่ชอบ แล้วก็พอใจทำในเวลาว่างที่เหลือจากกิจวัตรประจำวัน ซึ่งการทำอะไรในสิ่งที่เราพึงพอใจย่อมเกิดความสุข มีความเพลิดเพลิน ทำให้ไม่มีเวลาว่างที่จะคิดกังวลเรื่องต่างๆ เป็นการฝึกการใช้เวลาให้มีสมาธิในการทำสิ่งที่เราพึงพอใจ ซึ่งจิตที่มีสมาธิจะเป็นจิตที่เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวง่าย และจากงานวิจัยนะคะ พบว่างานอดิเรกที่เกี่ยวข้องกับการออกกำลังกาย จะช่วยให้เรารู้สึกมีความสุข สนุก ร่าเริง แจ่มใส ส่วนการได้ไปท่องเที่ยวกับธรรมชาติ เช่น ทะเล ภูเขา ลำธาร น้ำตก จะทำให้เรารู้สึกปลอดโปร่ง สดชื่น มีความสุข และหลักสำคัญก็คือการทำจิตให้เป็นสมาธิ ในทางพระพุทธศาสนาจะก่อให้เกิดความสงบทางใจได้เป็นอย่างมาก ข้อ 5 นะคะ สำหรับการค้นหาความสุขคือ เราจะต้องค้นหาเป้าหมายของชีวิตค่ะ โดยการมีความฝันที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริง เพื่อที่จะทำให้เรามีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีแรงจูงใจในการลงมือปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่เป้าหมาย ถ้าทำเช่นนี้ได้ เราก็จะประสบความสำเร็จ รู้สึกสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ ก็เกิดความสุขทางใจได้เช่นกัน ทุกสิ่งที่กล่าวมาเป็นการนำเสนอแนวทางในการปฏิบัติอย่างกว้างๆ ซึ่งการทำตัวให้มีความสุขได้เพียงใด ย่อมขึ้นอยู่กับจิตใจของคุณเองค่ะ ต้องอาศัยการเรียนรู้ และหาวิธีการนำไปดัดแปลงปรับปรุงให้เหมาะสม สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของผู้ต้องการแสวงหาความสุขนั่นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มจากตัวคุณเอง เพื่อให้คุณรู้จักความสุขที่แท้จริง ดังคำพูดที่ว่า ความสุขอยู่ที่เราคิด ชีวิตอยู่ที่เราสร้าง ความสุขของชีวิตอยู่ที่วิธีคิดและมุมมอง และทุกอย่างคือความสุข อยู่ที่เราเลือกจะมองมันยังไง ในโอกาสนี้โรงพยาบาลราษฎร์บูรณะขอฝากแนวคิดในการมองหาความสุขกว้างๆมาเพื่อให้ทุกคนได้ลองค้นหาความสุข เพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขในการใช้ชีวิต โรงพยาบาลราษฎร์บูรณะเรามุ่งมั่นพัฒนา รักษาได้มาตรฐาน บริการประทับใจ ณ โอกาสนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลราษฎร์บูรณะค่ะ สวัสดีค่ะ